แทนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ผู้แนะนำท่านมาใช้แทนท่านแล้วหน้าท่านดีเป็นไปได้ไหม
ไม่ได้
เป็นไม่ได้ครับ ท่านต้องใช้เองครับ ใช้เยอะๆกับขายเยอะๆอะไรง่ายกว่ากัน
ใช้เยอะ
บางคนบอกกั้นใจใช้ไม่ได้นะครับ ขอขายไปก่อนแล้วกัน แต่ผมจะบอกว่าถ้าเกิดท่านไม่ใช้หน้าท่านไม่เปลี่ยนครับ ธุรกิจจะเกิดไหม
ๆไม่
ไม่เกิดครับ บางคนบอกพี่หนูพูดไม่เก่งอะหนูขายไม่เป็น งั้นใช้เลยครับ ถ้าใช้เยอะๆแล้วหน้าดีขึ้นหน้าใสขึ้นถ้าว่าคนทักคนถามไหม
ถาม
ถึงตอนนั้นท่านก็นะครับ เล่นตัวสักนิดนึงได้ไหม เก็บเงียบนิดนึง อยากรู้จริงเหรอ อยากรู้จริงตามเข้ามา เอส ซี บี ได้ไหมครับ
ได้
ได้นะครับ ถึงตอนนั้นต่อให้ท่านบอกว่าท่านขายไม่เก่งพูดไม่เก่งพูดไหม
พูด
เขานี้พูดจ้อเลยนะครับ ขายเป็นเซตเลยนะครับ เพราะท่านใช้เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ ถ้ามาวันแรกหน้าแบบนี้ครับ โอ้โหแบบสมิโก้เนี่ยนะ ปรากฏใช้แล้วหน้าเปลี่ยนแบบพี่โดมปกรณ์ลำ ท่านว่าคนทักไหม
ทัก
ทั้งซอยครับ เกิดธุรกิจไหมครับ
เกิด
เกิดนะครับ เพราะคอนเซปต์เราครับ เราไม่ได้ขายผลิตภัณฑ์ครับ แต่เราขายความเปลี่ยนแปลง ใช้เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีไหมครับ
ดี
ดี ใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านก็เปลี่ยนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมแนะนำ